สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของเหรียญกระสาบเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ซึ่งมีราคาแพงไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วผมจำได้ว่าผมได้นำเสนอ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ แต่ในคลิปนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีไม่งงไม่สับสนไม่เข้าใจผิดนะครับ อย่า กอข้ามคลิปนะครับ ให้ดูอย่างละเอียดนะครับ การดูคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้หน่อยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากทางช่องของเราเมื่อมีการอัปโหลดลงครั้งต่อๆไปนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ แต่เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นแบบปกตินะครับ ถ้าแบบปกติก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งทำมาจากโลหะคิวโปรนิเกิลนะครับ ถ้าว่าเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ยังขายไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผลิตเยอะ ยัง สามารถได้พบเจอได้อยู่นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ในระบบหมุนเวียนนะครับ จึงทำให้ยังไม่เป็นที่นิยม ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ถ้าแบบปกตินะครับ ส่วนแบบที่ผมได้พูดมาข้างต้นนะครับ ว่ามีราคาแพงไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ทางหน้าจอนะครับ ซึ่งตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ ว่ามีการ ได้พบเจอจริงนะครับ มีจริงนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองที่ทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ย้ำอีกนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ทำมาจาก โลหะคิวโปรนิเกิล ยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ผลิตเยอะนักสะสมยังไม่ต้องการยังไม่อยากซื้อนะครับ แต่เหรียญที่มีราคานั้นต้องเป็นดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ซึ่งทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ ก็มีความต้องการของนักสะสม เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการ รับซื้อในราคาแพงด้วยนะครับ ถ้ามีการประกาศรับซื้อของนักสะสมนะครับ ราคาก็ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับ ใครดูคลิปตั้งแต่ต้นคลิปอย่างละเอียดนะครับ ก็คงจะเข้าใจดี ในข้อมูลความรู้ในคลิปนี้ที่ผมนำเสนอไปนะครับ